สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือตัวใหม่ล่าสุดจาก Google Labs ที่บอกเลยว่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ไปเลยก็ได้นะครับ มันคือเหมือนกับอาวุธลับชิ้นใหม่สำหรับทุกคนที่มีไอเดียเจ๋งๆ อยู่ในหัวเลยล่ะครับ
เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่มีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมา แต่ก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ เพราะติดตรงที่ว่าเราเขียนโค้ดไม่เป็นไงครับ ความรู้สึกแบบนั้นกำลังจะกลายเป็นเรื่องของอดีตแล้วล่ะครับ
และนี่เลยครับคำตอบของเรื่องทั้งหมด Google Opal คือเครื่องมือที่จะมาปลดล็อกข้อจำกัดนั้นครับ มันคืออาวุธลับที่จะเปลี่ยนให้ใครก็ได้ กลายเป็นนักสร้างแอปได้ในเวลาไม่กี่นาที ย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ต้องแตะโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียวเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันแบบชัดๆ เลยดีกว่า ว่าจะเปลี่ยนไอเดียลอยๆ ในอากาศ ให้กลายเป็นแอปที่ใช้งานได้จริง ๆ ด้วย 3 สเต็ปง่ายๆ เนี่ย มันทำยังไงกันแน่ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 3 ขั้นตอนหลักๆ เลยครับ คือ 1. บอกไอเดียเข้าไป 2. ปรับแต่งโครงสร้างของแอป และ 3. คลิกเดียวเพื่อปล่อยแอปให้คนอื่นได้ใช้ เห็นไหมคะว่ามันเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมามากๆ เลย เริ่มจากสเต็ปแรกที่ง่ายที่สุดเลยครับ แค่พิมพ์อธิบายสิ่งที่เราต้องการลงไป เหมือนกำลังคุยกับเพื่อนเลยครับ สมมติว่าอยากได้แอปคำนวณแคลอรี่จากรูปเมนูอาหาร ก็แค่พิมพ์บอกไปตรงๆ แบบนั้นเลย ไม่ต้องมีศัพท์เทคนิคอะไรทั้งนั้น และนี่คือช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ครับ พอเราพิมพ์ไอเดียเสร็จปุ๊บ เจ้า Opal เนี่ยมันจะสร้างโครงสร้างของแอป หรือที่เขาเรียกว่า Visual Workflow ขึ้นมาให้เราเห็นทันทีเลยครับ เหมือนมีวิศวกรซอฟต์แวร์มานั่งร่างพิมพ์เขียวให้ข้างๆ เลย ในพิมพ์เขียวอันนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยกล่องต่างๆ ที่เรียกว่า node นะครับ ซึ่งมันจะทำงานเชื่อมกัน ลองนึกภาพตามนะครับ มันจะมี Input Node สำหรับรับข้อมูลเข้ามา อย่างเช่นรูปภาพหรือข้อความ จากนั้นข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่ AI Node ซึ่งมี Gemini เป็นเหมือนสมองกลคอยวิเคราะห์ประมวลผล แล้วสุดท้ายก็ส่งผลลัพธ์ออกมาทาง Output Node ซึ่งทั้งหมดนี้เราลากเส้นเชื่อมต่อหรือปรับแก้ได้เองง่าย ๆ เลยค่ะ พอเราจัดวางทุกอย่างจนพอใจแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ แค่คลิกเดียวจริง ๆ ที่ปุ่ม Publish เราก็จะได้ลิงก์ของแอปที่ใช้งานได้จริงขึ้นมาทันทีเลย สามารถส่งให้เพื่อนลองใช้ หรือส่งให้ลูกค้าดูก็ได้ ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรเลยครับ สะดวกมาก แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความสามารถของ Opal ยังไม่หมดแค่นั้น มันยังมีเหมือนสูตรลับ ที่จะทำให้แอปของเราฉลาดขึ้นไปอีกระดับ ด้วยการไปจับมือทำงานร่วมกับเครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับ เครื่องมือที่ว่าก็คือ Notebook LM ครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ Opal ก็เหมือนคนสร้างบ้าน สร้างโครงสร้างแอปขึ้นมา ส่วน Notebook LM เนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญ ที่คอยสกัดเอาข้อมูลเชิงลึก หรือเหมือนเป็นสมองของแอปนั่นเองครับ และที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เราสามารถใช้ Notebook LM ช่วยย่อยข้อมูลยากๆให้ก่อนได้ เช่น อัปโหลดงานวิจัยหนาๆเข้าไป แล้วสั่งให้มันสรุปเฉพาะประเด็นสำคัญออกมา จากนั้นก็นำเอาข้อสรุปที่ได้เนี่ยมาเป็นฐานความรู้ให้กับ AI ในแอปที่เราสร้างด้วย Opal อีกที ผลลัพธ์ที่ได้จากการผสมผสานกันนี่ก็คือ เราจะได้แอปที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแบบสุดๆ ไปเลยครับ มันจะสามารถตอบคำถามที่ซับซ้อนในเรื่องนั้นๆ ได้อย่างแม่นยำ เหมือนกับคุยกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลย เทคโนโลยีแบบนี้กำลังจะเปลี่ยนโลกของการสร้างสรรค์ไปเลยนะครับ มันคือการทลายกำแพงทางเทคนิคครั้งใหญ่ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเปลี่ยนไอเดียให้เป็นจริงได้ง่ายขึ้นมากๆ และมันกำลังจะเปลี่ยนนิยามของคำว่า ทักษะที่สำคัญที่สุดไปเลยครับ ซึ่งทั้งหมดที่เล่ามาก็สรุปได้เป็นอย่างดีเลยครับว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ พลังที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเขียนโค้ดเก่งกว่ากันอีกต่อไป แต่จะอยู่ที่ว่าใครมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม และสร้างสรรค์กว่ากันต่างหาก คำถามสำคัญมันเลยเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ใช่เราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง แต่กลายเป็นเราจะสร้างอะไรดี ในเมื่อเครื่องมือมันพร้อมอยู่ในมือแล้ว ไอเดียเจ๋งๆ ครั้งต่อไป คืออะไรล่ะครับ